เป็นสิวอักเสบ เป็นหนอง แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าหมอเข้าไปที่โรงพยาบาลหมอจะเรียกเข้าห้องฉุกเฉิน สวัสดีค่ะ ชื่อเกิลนะคะ ชื่อจริงชื่อพิรธัญมากบุญค่ะ การเป็นสิวมันทำให้เกิลขาดความมั่นใจในการที่เกิลจะทำธุรกิจหรือว่าการไปหาลูกค้า การ present งานแน่นอนค่ะ เราอยากจะให้เขาฟังในการ present งานของเรานานๆใช่ไหมคะ มันก็ต้องให้เขามองหน้าสบตา มันก็ต้องใช้บุคลิกท่าทางของเรา ถ้าเราเป็นสิวอะมันก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะมองแน่นอนค่ะ มันเป็นความลำบากในการใช้ชีวิตของเรามาก ที่ไหนว่าดีไปหมด พ่อแม่ญาติพี่น้องคนที่เห็นหน้าเรานี่คือแนะนำทุกคน มันคือความพยายามของเด็กที่อยากหายเป็นสิวอะค่ะ อยากหายมากจนต้องนั่งรถไฟอะค่ะ จากนครสวรรค์ไปหาหมอที่คลินิกที่ลพบุรี คิดดูนะคะว่าอยากหายขนาดนั้นนะคะสำหรับ LUXCELL ตอนแรกที่บริษัทออกสินค้าตัวนี้มาก็มีความรู้สึกแค่อยากลอง เพราะว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ แล้วก็เราต้องเหมือนจะได้คุยกับทีมงานรู้เรื่อง จะได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ สิบสี่ วันของการใช้ LUXCELL นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสิว รอยแผลเป็น แล้วก็หลุมสิวที่ตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวหน้าที่สว่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ แต่ถามว่าแพงกว่า LUXCELL เคยใช้ไหมเคย แต่ไม่เคยได้ผลลัพธ์แบบนี้ คือมันเห็นผลได้เวอร์มากเลยนะคุณตั้ม คือคืนเดียวอะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าตัวเองใสขนาดนี้ คนข้างๆยังตกใจเหมือนกันนะคะว่าแค่คืนเดียวอะทำไมถึงหน้าใสได้ขนาดนี้ พอเราหน้าใสขึ้นแล้วเนี่ยความมั่นใจแน่นอนค่ะ กลับมารู้สึกว่าตื่นเช้ามาเรายิ้มให้กับตัวเอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราอารมณ์ดีอะแล้วเรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะไปเจอคนนู้นคนนี้แบบเฮ้ยเราหล่อขึ้นแล้วนะ อะไรแบบนี้อะค่ะ LUXCELL fourteen day Stay Home Stay Glam อยู่บ้านทั้งที ผิวต้องดีกว่าเดิม